สวัสดีครับ และวันนี้นะครับทุกๆคนนะครับ ก็อยู่กับครูกายอีกแล้วนะครับ และใครเอ่ยคนเก่ง
และน้องสมายเองครับ
โอเค ก็จะบอกว่ากล่องนี้นี่คือแบบยังไม่ได้แกะเลย นี่เอาไปแกะก่อนแล้วเหรอ
รู้ได้ยังไงครับเนี่ย
หลักฐานคาอยู่ตรงเนี้ย รู้เลยเนี่ยนี่ไง <laughs> ถือด้วยกับมือ อ่ะโอเคตามนั้นสงสัยอยากเล่นแล้วแน่เลย เพราะว่า ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวล่าสุดนะครับ ของ Mask Rider Set เลย ที่ฉายในช่องได้ขับนะ แล้วก็ได้ข่าวว่าน้องสมายเขาชอบ ก็เลยจัดเซตมาให้อีกหนึ่งเซตเลยนะคะ เป็น DX Capsem นะครับ เซตที่ 2 เซตแรกเป็นของอะไรนะ Transform ของ Wings แล้วก็ของสีฟ้าตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้ก็จะเป็น 3 อันเหมือนเดิม กล่องละ 3 Capsem ครับ ใช่ ที่หนูถืออยู่นี่ Capsem อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น Recovering Capsem ครับ
โอ้โห เป็น Recovering Capsem นะครับ Capsem สีเขียว แล้ว Capsem อันเนี้ยมันมีแบบว่าลักษณะพิเศษหรือความสามารถยังไงบ้างครับ
Capsem อันนี้ใช้ฟื้นฟูสิ่งของรอบตัวได้ครับ
โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ เอาไว้ใช้แบบว่าใช้ฮิวอ่ะ เอางี้ดีกว่า ใช้ฮิวแล้วก็ใช้ซ่อมแซมของที่แบบว่าพัง ก็ตอนล่าสุดที่แบบว่าอะไรนะ ขวานหักอ่ะ ก็ใช้ Recovering ทำให้ขวานเป็นเหมือนเดิมได้ เออ ใช่จริง แล้วก็นี่มีสองอันสมัย มีprojection กับ charge charge นี่หมายถึงชาร์จพลังมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือแบบว่าไม่เคยเห็นในเนื้อเรื่องจริงเลย ตอนนี้ยังไม่เห็น แต่ว่าอันนี้ projection ก็เป็นแยกล่าง แยกล่าง แยกล่าง นี่มันมีอันนี้อยู่ เดี๋ยวหมุนให้โชว์ให้ดูอันนึงก็ได้ นี่ปึ๊บ มันก็หมุนเหมือนกับ Capsem อื่น ๆนะครับ แต่คราวนี้ถ้าอยากสนุกกว่านี้มันต้องอะไรเอ่ย
มันก็ต้องเอามาแปลงร่างด้วยเซตไดรเวอร์สิครับ
ถูกต้อง มันต้องเล่นกับเซต driver เอาในมือก่อนไหม งั้นขอหยิบนะ โอเค thank you so much นี่ recovering สีเขียว สีเขียว อุ้ย นิ้วมาติดปุ๊บ นี่หมุนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะแปลงร่างโดยใช้ recovering Capsem นะครับ เดี๋ยวเอากล่องไปเก็บก่อนนะ เราจะได้แบบว่าเล่นถนัดถนัดนี่ไว้ตรงนี้เลย แปลงร่าง Recovering ตามสูตรครับ กด3ที เป็น Banish อันต่อไปกด4ที ปัด1ที อันนี้นะครับเป็นของ Recovering Capsem นะครับหรือ Capsem สีเขียวที่น้องสมายอยากให้เล่นก่อนนั่นเองอาหารมาดูนิดนึงอืด ก็ประมาณนี้นะไม้นะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนอันกันดึง Capsem ออก อันต่อไปจะเป็นนี่เลย Projection Capsem จัดไป เสียงก็จะต่างกันหมดเลย แปลงร่าง เป็นสีฟ้าเนาะคราวที่แล้วเป็นสีน้ำเงิน ตามสูตรนะครับกด3ที และตามสูตรนะครับ4ทีต่อไปเลย Over Banish และนี่ก็คือ Projection Capsem ครับ Capsem สีฟ้าของเรา ดึงออกนะ ปิด อ่ะ ฝากเธออีกลูกนึง นี่ ปกติแล้วนักเรียนแบบว่าตัวน้อยๆเนี่ย เด็กเล็กๆเนี่ยเขาชอบลูกบอลกันเนาะ ก็เห็นหลายที่นะ ส่วนมากแล้วเด็กเล็กจะชอบเล่นลูกบอลกัน จริงด้วย อันนี้ก็ทรงคล้ายๆลูกบอลเลย น้องสมานน่าจะชอบนะคะ อันต่อไป เป็น Charge Capsem นะครับ แต่ว่า Capsem Charge เนี่ยมันเป็นรูปแมวเนาะ แมวดำ แมวดำ ไม่รู้ยังไง อ่ะ แต่ลองเล่นดูก่อนเนาะ จัดไป เสียงจะต่างกันอีกแล้ว อ๋อ อันนี้มันจะต่างกับ Capsem อื่นๆ Capsem อื่นจะพูดคำว่า Good Morning Rider แต่อันนี้จะพูดคำว่า Good Night Rider เอาละ เจอข้อแตกต่างสักทีอันนี้ กด3ที และตามสูตรนะครับ 4 ทีต่อเลย และนี่ก็คือ Charge Capsem นะครับ Good Night Rider เอาออกได้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ กดปิด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Capsem เซตที่ 2 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ลืมให้ดูกล่องเนาะ นี่กล่องเป็นอย่างนี้ นี่เลยครับ กล่องก็จะมี Capsem 3 ตัว มี Recovering ตีตัวนี้เห็นไหม Recovering มี Projection แล้วก็มี Charge 3 อันนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย ข้างๆก็จะมีตัว Capsem 3 ตัว แล้วก็ ข้างหลังก็จะมีลูกเล่นเนาะบอกลูกเล่นว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างอะไรทำนองนั้น เป็นไงสมาย ชอบลูกบอลไหม
มันเป็น Capsem ไหมล่ะครับ
ก็ Capsem รูปร่างมันคล้ายลูกบอลไง ก็เห็นว่าเราชอบถือคนแรกเลยอ่ะคือก่อนที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยเอาไปถือคนแรกเลยไม่รู้ไปแกะตอนไหน <laughs> แล้วก็ จริงๆแล้ว Capsem ที่ครูกายซื้อมานะครับเซอร์ไพรส์มากเลยเซอร์ไพรส์น้องมาก ครูไม่ได้ซื้อมากล่องเดียว ครูซื้อมา4กล่อง
แล้ว4กล่องที่ซื้อมามีอะไรบ้างเหรอครับ
มีอะไรบ้างใช่ไหมก็จริงๆแล้วก็มีกล่องนี้กล่องนี้เป็น Capsem หลักของ Mask Rider Set แล้วก็3กล่องที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกล่อง ซีรีส์ Legend Rider กล่องแรกจะเป็นคูกะกล่องที่2สีชมพูรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นพวกกลุ่ม Ex-Aid แล้วก็กลุ่มที่3เป็นอากิโตะ ดังนั้นแล้วนะครับอีก3กล่องเนี่ยเราก็จะรีวิวกันอีก9ลูกครับ เพราะงั้นแล้วตอนนี้ Capsem ของเราไปแล้ว2กล่อง ตอนนี้นะครับมันยังมีอีก2กล่องเป็นกล่องใหม่คือตอนนี้ยังไม่ได้ วางขายแต่ว่าถามว่าซื้อไหม
ก็ไม่นะครับ
ไม่ซื้อเหรอ
ไม่เหลือครับ
จ้า <laughs> ไม่น่าเหลือก็คงจะได้รีวิวกันตามเคย คลิปหน้าสมายอยาก Capsem ต่อไหมหรือว่าเราจะเบรก Capsem ไว้ก่อนแล้วก็ไปทำไฮเปอร์มูเทคีก่อนดี
ไปแม็กซิมัมกับไฮเปอร์ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่า Ex-Aid เราก็หายไปนานแล้วนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่า Ex-Aid ของเราก็ห่างหายกันไปนานแล้วอีกอย่างหนึ่งคือซีรีส์ Ex-Aid เนี่ยเราก็เพิ่งจะมาแบบว่าตามเก็บกัน เพราะว่ามันมีอีกหลายอันเลยที่เรายังไม่ได้ซื้อใช่ มี กาแชทหลัก กาแชทเสริม Level Up แล้วก็พวกไอเนี้ย ตัวของเกนมูอ่ะล่างเยอะเกิน ก็คงจะเก็บตังค์อีกนานเลยล่ะคิดว่านะ ใช่ไหมไมค์
นี่ทำไปทำมาช่องพวกเราเนี่ย จะกลายเป็นแหล่งรวบรวมของเล่นรุ่น DX ไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ช่อง YouTube ช่องนี้นี่จะกลายเป็นว่าเป็นช่องแบบว่าแหล่งรวบรวมของเล่นกลุ่ม DX ไปแล้วใช่ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครมาดูช่อง GuySmile นะครับของพวกเราสองคนเนี่ยก็จะแบบว่า คุ้มค่ากับการรอคอยมากเพราะว่าคิดว่าเราน่าจะเก็บกันครบเลยสำหรับกลุ่ม DX ส่วนกลุ่มอื่นนี่ก็คงจะอีกสักพักหนึ่งเนาะกลุ่ม Legend กลุ่ม CSM กลุ่ม Bullet ก็ค่อยๆกันไป อนาคตแล้วกันนะอนาคต ก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราเรื่อยๆด้วยนะครับ อ่ะก็โอเคเลยสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็จบการรีวิว Capsem หลัก 3 ตัวนะครับ Decoupling Projection แล้วก็ Charge Capsem นะครับ ไว้แค่ตรงนี้นะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมอะไรนะ พ่อหนุ่ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
จัดไปตามนั้นครับ ถือซะว่าแบบว่าเอ็นดูน้องเลยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ครูกายแล้วก็น้องตัวน้อยๆน้องสมายของเราด้วยนะครับ น้องเขาขายมาหลายแบบคลิปแล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้เก่งมากเลยอ่ะ วันนี้แบบว่าอยากเปิดเป็นคนแรกก็ได้เลย อ่ะโอเค บ๊ายบายทุกคน